เอาละครับ สวัสดีครับ ขอรับน้องๆหนูๆและท่านผู้ชมที่น่ารักทุกคนนะครับมาสู่ The Last Day of June ครับ วันสุดท้ายในเดือนมิถุนายนครับ EP ที่ 4 แล้วนะครับผมจำได้ว่า EP นี้นะครับ เราจะต้องเล่นเป็นเด็กน้อยนะครับ ก็คือตอนนี้ครับตาลุงคนนี้ไม่ได้อยู่ที่หน้าผานะครับ แต่ดันมีน้องหมาไง ที่เข้ามาก่อกวนครับทำหินถล่มนะครับ ดังนั้น คนที่จะช่วยได้คือเด็กน้อยคนนี้นะครับ ไปลุยกันต่อดีกว่าครับ จะได้ไม่เป็นการเสียเวลา เล่นอีกรอบ เพราะตอนนี้นะครับ เราจะไม่ต้องเล่นเบ้าแล้วไง เราเล่นบอลได้แล้วไงครับ เพราะว่า เชือกก็มีแล้วถูกป่ะ ไอ้พูดแล้วงง คือเราจะต้องดึงหมาไว้ครับ เพราะว่าน้าผู้หญิงเขาอะน้องสาวแม่เราครับ เขาจะบีบแตรใส่อยู่แล้วครับ เราปลอดภัยอยู่แล้วไงใช่ไหม ดังนั้นเหมือนว่าคราวนี้แหละนะครับ น่าจะสำเร็จ ไป ด้านไหนวะ ลืมเลย ด้านนี้ ประตูเปิดออกแล้วไง ดังนั้นก็ไปได้แล้วครับ เนี่ย จุดเจ้ากรรม ทั้งหมาทั้งลุงเลย หาเรื่องทั้งคู่ นี่ไงครับ คุณน้าผู้หญิง เขามีเชือกแล้วครับ ดังนั้นก็ไม่ต้องห่วง ไป จำได้ว่าตรงนี้นะครับจะมี เขาเรียกว่าของเราปะ เหมือนเป็นไอ้ลูกบอลลูนความทรงจำ นี่ไง ขอดูก่อนนะครับ ตรงนี้ต้องเปิดก่อน เฮ้ย ต้องให้เด็กมาเปิดนะ คนอื่นเปิดไม่ได้นะ จริงๆดันก็ได้แล้วนะ นี่นะครับ ก็จะมี คุณลุงครับมาเอาตรงนี้ได้ แล้วก็ตรงนู้นก็ต้องเปิดอีก จุดหนึ่งนะครับ ตรงนี้ครับ เฮ้ย เปิดให้หมด ในด้านนี้ มันเลาะได้ปะ โอเคเลาะไม่ได้ครับ ไป แอบลอดเข้าไป ไปหาน้องหมาครับ นี่ไงเหรียญได้ด้วยนะ แต่เรา เก็บเหรียญไม่ได้เหรอเนี่ย เฮ้ย โยนใส่ นี่แน่ เอ๊ะแต่เราเปิดได้ปะวะ มันเปิดไม่ได้นี่ มันเปิดไม่ได้แล้วแต่มีเชือกตรงนั้น เราเอาเชือกไปให้ป้าก่อนได้ไหมไม่ใช่ป้านะ ข้ามไม่ได้ว่ะ แต่ถ้าเกิดทางเปิดแล้วปุ๊บ เอาชักไม่ง่ายแล้วว่ะ มันไม่ใช่เรื่องง่ายแล้วว่ะ มันจะจบเอ้ยเปิดตรงนี้ได้เอาไม่ได้
Nah.
ไม่ได้ครับ ตอนนี้เราก็ จะจบโดยใช้ลูกบอลไม่ได้แล้วสิเพราะว่า น้องหมาอยู่ตรงนั้นแล้วไง ก็ต้องจบด้วยการ เล่นล่มน่ะเหรอ คุณน้า ก็ไม่เล่นกับเราอยู่แล้วครับ ไป เราจะต้องจบด้วยการ ใช้เชือกก่อนครับ จบ เนี่ยจบ การถือบอลก่อนครับ ก็จะข้ามเลยนะครับ จะได้ไม่เสียเวลาดูนะ คราวนี้น้องหมาก็จะวิ่งมา เนี่ยน้องหมาวิ่งมาครับ คือตามไปช่วยลุงไงตามคนเพื่อไปช่วยลุงไงครับแต่แย่กว่าเดิมไง มันก็ยังไม่ได้ครับเหมือนเดิมนะครับ แปลว่าอาจจะต้องเป็นตาลุงว่ะเพราะว่าเมื่อกี้มันสามารถเข้าไปเอา ไอ้เหรียญเชิดชูเกียรติอะไรนั่นได้แล้วอะ ถ้าลุงได้ปุ๊บ อาจจะไม่เกิดเหตุการณ์แบบนั้นหรือเปล่า แบบไอ้หินถล่มนะครับ ต้องลองดูครับ เพราะว่านาผู้หญิง ไม่มีอะไรนะ ลองครับกลับไปที่ลุงใหม่ ไป จะบอกว่าต้องเริ่มยิงใหม่เหรอ ไม่เอานะ ฮะ เริ่มยิงใหม่เลยเหรอ โอ้โห งั้นเดี๋ยวพี่อุ่นตัดฉากไปตอนนู้นครับ ตอนที่เปิดแล้วนะครับ อ๋อ มันตัดให้เลย เดี๋ยวก็ต้องตัดใหม่ นี่ไงเราเข้าไปได้แล้วสิ เห็นปะ ดูก่อน เฮ้ย นั่นเปิดได้แล้ว เอาได้แล้ว โอ้โห ดูท่าผมชอบท่าวิ่งจริงไงวะ ได้ใจจริงๆ ปิ๊ง 12 แล้วว่า ถ้าครบจะเป็นไงนะ สงสัย แล้วก็ อ้อมมาครับ นี่ไงตรงเนี้ย ถ้าเราไม่ตกสักอย่าง เหตุการณ์ต้องเปลี่ยนสิ ใช่ไหม นี่ครับ มาเอาครับ 13 นี่ไง จบแบบได้เหรียญคืนครับ เฮ้ย เจ้าลูกนกพวกนี้นี่ มันน่ารักจุงเบย ฉันขอแล้วกันนะ มันสำคัญน่ะ สำหรับฉันมากๆเลย ได้เหรียญไปแล้วครับ ได้ครอบครัวนกเป็นเพื่อนด้วย และจะเป็นยังไงต่อไป เกิดอะไรขึ้นครับ มาดูเหตุการณ์ไปพร้อมกัน กลับมาเป็นลูกแฟนอีกแล้ว ทำบ้านนก เป็นคนใจดีด้วย ขอโทษครับที่เรียกว่าเป็นลุงมหาภัยนะ ความจริงลุงก็ใจดีนะเนี่ย หินไม่ถล่มแล้ว แฮปปี้ แต่มันไม่จบแบบนี้หรอกครับ พี่อุ่นว่า มันไม่น่าจะจบแบบนี้ ฮะ ยังเหมือนเดิมครับ ทุกอย่างยังเหมือนเดิมครับ ทำไมมันยังไม่เปลี่ยนล่ะ นี่ก็แก้ไปหลายรอบแล้วนะ ครับ รูปสุดท้ายครับ รูปเจ้าคุณปู่ เฮ้ย รูปแฟนเราสว่างอยู่แล้วครับ ไปดูก่อนไปดูก่อน จะมีอะไรเกิดขึ้นอีกครับ ความทรงจำ จะมีอะไรเกิดขึ้นอีก ขับรถมาก็ไม่ชนแล้วไง ทุกอย่างแฮปปี้เห็นไหมเห็นไหม หินก็ไม่มีกล่องก็ไม่มี เด็กก็ไม่มี แต่ลมแรงจังวะ พายุเข้าอย่างนั้นเหรอโอ้โหยังมีเรื่องอีก อย่าบอกนะ มันไอ้บายมันติดละอุ้ย ไม่รอด ใบไม้ โอ้ยภาพนี้น่ากลัวมีสายฟ้าด้วยอ่ะ ไม่ค้างนานเลยคราวเนี้ย แก้กี่ครั้ง มีรอย แตกเพิ่มขึ้นครับ แล้วไอ้เงาพวกนั้นหายหมดเลย ประตูเปิดเหมือนเดิมครับ แต่คราวนี้ไม่มีเสียงเรียกนะ อะไรอีกอะคราวเนี้ย รอยแตกตรงนู้นครับ แล้ว ยังไงอีกรูปหนึ่งครับ รูปสุดท้ายเหรอ รูปคุณปู่ครับ ไปไหนไม่ได้แล้ว แต่ทำไมถึงมีรอยแตกนั่นล่ะ มันคืออะไรกันแน่ครับ ข้ามได้ข้ามไม่ได้ เก็บรูปเจ้าคุณปู่ ดูเหมือนไม่ดีใจเลยอ่ะหลังๆอ่ะ เพราะว่าเหมือนยิ่งแก้ไงก็ จะมีเหตุการณ์ ร้ายแรงเกิดขึ้นตลอดครับ มันก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆแต่สุดท้ายเหตุการณ์ก็เหมือนเดิมครับ ยังไงก็ประสบอุบัติเหตุอยู่ดี จนตัวละครเราเหมือนแบบจะถอดใจครับ พึ่งซี เราทำได้ สู้ๆ มาเอาครอบครัวครับกลับมาให้ได้นะครับนี่ไง นะ อีกรอบ เจ้าคุณปู ทำไมประตูต้องปิดทุกรอบเลยเพราะว่า ถ้าแก้ไม่ได้มันทำให้เราออกไปไง ช่วยเขา คุณปู่ มีเหตุการณ์อะไรที่ต้องช่วยครับ ไปดูกันไป เอ้า ไม่อยากหรือว่าไง ถอยไม่ได้แล้วต้องทำ เดินหน้าต่อ ไปครับ เหมือน วาดรูปแบบเขียนมั่วๆก็ฉีกกระดาษครับ เหมือนไม่พอใจ แล้วคุณปู่ทำอะไรอ่ะ โอ้เย่ของขวัญ ของขวัญ เยี่ยม เอาไปให้ หลานสาวดีกว่าเอ้ยเขาเรียกว่าหลานสาวเปล่าวะ ต้องเรียกว่า อะไรดีปู่ไม่ค่อยเก่งเรื่องลำดับด้วยดิ ลำดับเครือญาติเนี่ย เฮ้ยนั่น ของขวัญ ของขวัญไม่ใช่นะ ไม่ใช่ เคาะประตู ก๊อกก๊อกก๊อก เอาคุณปู่อย่างไงล่ะของขวัญของขวัญ ได้เหรอคะ แต่เงียบไปก่อนนะ เดี๋ยวเขาได้ยิน เอาไปเลย ได้มาแล้วขอบคุณนะคะคุณปู่ไม่เป็นไร ปู่ไปนะ ตุ้งแตงตุ้งแตงไอ้กุญแจที่คุณปู่ห้อยไว้กุญแจอะไรวะ กลับมาซ่อนอีกแล้วอ่ะ มาไว้ตรงนี้ครับที่จุดเดิมครับ และเราก็จะไปที่สะพานเนี่ย ไปปิกนิกที่สะพานครับ เฮ้ยทำไมภาพมันสั่นนะ พร้อมเสียงสะอื้นของแฟนเราครับ อุ้ย เฮ้ย อย่าเพิ่งขีดอย่างนี้สิ เอ้า เหลือคุณปู่ว่ะ โอ้เย่ เอาเมื่อกี้รูปโดนขีดหมดเลยทำไงอ่ะ หรือว่าจะแก้ไขไม่ได้เหรอ ถึงเวลาเล่น เจ้าคุณปู่นะครับ ต้องเอาของขวัญไปให้ แต่ก่อนหน้านั้นนะครับ ต้องเก็บของก่อน แล้วจะเก็บยังไงตรงนั้นอะ เนี่ย เราจะอ้อมไปด้านหลังยังไงล่ะ โอ้โหคุณปู่วิ่งได้ นั่นน่ะเข้าไม่ได้เนี่ยเอาคุณปู่เขาได้เหรอ โอ้โหคุณปู่ทำเหมือนทำให้ความหวังไง ตรงนี้ เขาอยู่ด้วยกันนะครับ ทักทายหน่อยสิ ว่าไงคุณปู่ดูนกนั่นสิ มันเอาของผมไปอ่ะอ๋อ มันก็แค่นกอะนะ แล้ว ถ้าเดินคุณปู่น่ารักดีว่ะ แต่ เอาของขวัญไปให้ เปิดได้ไหม คุณปู่เปิดอะไรไม่ได้เลยคุณปู่ เราดูเด็กทุกอย่างมันก็ล็อกหมดเลย ทักทายหน่อยว่าไง สวัสดีครับคุณปู่ นั่นอะไรนั่นน่ะ มีซ่อนว่ะไม่มีอะไรค่ะ โอเคไม่เป็นไร คุณปู่จะเป็นคน ช่วยไขเหรอ ไขข้อ ผิดพลาดต่างๆอ่ะ มันก็ไม่ได้แล้วนะเนี่ยมันก็มีแค่เข้าไปในบ้านเนี่ย คุณปู่ดันไหวไหม คุณปู่ดันไหวปะ หรือว่า คุณปู่เอาเชือกมาแขวนได้ไหม เนี่ยมันข้ามไปไม่ได้น้องๆคุณไปไม่ได้อะ แล้วคุณปู่จะไปเอาตรงนั้นยังไงวะ คุณขอดูนะครับมันจะมีเชือก ถ้าคุณปู่ไปหยิบเชือกได้ไหม เก็บของตัวเองครับ14แล้ว อ้าว ก็ไม่เห็นมีเชือกอะ คุณปู่ทำอะไรไม่ได้เลยเหรอ อ๋อคุณปู่มีกุญแจ อ๋อตรงนี้เอง แล้ว โอ้ได้ความทรงจำเพิ่มครับ เกือบครบแล้วเนี่ย โอ้โหเต็มเลย ตรงนี้มันเหมือนสุสานหลังบ้านเลยว่ะ สุสานประจำตระกูลเหรอ17มีอันนึงมัน18ปุ่นเห็นอยู่นะของคุณน้าผู้หญิงนะครับ เฮ้ยตรงนี้ มีที่ที่เรากดได้ครับ นี่คืออะไรอ่ะ นี่เป็นเพื่อนของเจ้าคุณปู่ปะวะ เพราะว่าอายุน่าจะใกล้เคียงกันนะครับ โอเคครับ ตรงนี้เรากดได้ปุ่นขอดูก่อนนะ เขาเป็นใครอ่ะ คุณย่าเหรอ คุณย่าอย่างนั้นเหรอ ใช่จริงด้วยครับ โอ้คุณปู่ก็มีความรัก คิดถึงเหลือเกิน ย่าเอ้ย ผมเล่นแล้วแอบเศร้าอ่ะ <sighs> ช่วงที่เรา ยังมีชีวิตอยู่นะครับ ก็พยายามทำดีให้มากที่สุดนะครับ กับคนใกล้ตัวนะ เพราะว่าบางอย่างมันก็ไม่สามารถ จะหวนย้อนขึ้นมาได้เหมือนในเกมนะครับ โอเคครับ ประตูนั้นเปิดแล้ว เหมือนว่านะ จะต้องกลับไปเป็น คุณลุงอีกหรือเปล่าเอาลองเล่นกับหลานหน่อยสิ ว่าไงหลาน นั่นของขวัญนี่ อ๋อไม่ใช่ มันไม่ใช่ ในนี้มีอะไรปะ ไม่มีอะไรแล้วครับ ก็ต้องเปิดเข้าแล้วแหละ จบ เหมือนปกติใช่ไหม นี่ไง ของขวัญ เฮ้ยเสียงสะอื้น เสียงสะอื้นของแฟนเรานะครับ โหไม่ดีเลย ทำไมอยู่ดีพี่อุ่นขนลุกว่ะ เหลือคนเดียว ออกมาหลังบ้าน ปิดประตู เหมือนเดิมเลย เอาคือยังไงล่ะ อุ๊ย รอยแตกอยู่ดีเกิด มีรอยแตกขึ้นครับ ขวางไม่ไปเหรอ เอาคุณปู รีบ โอ้โห มันขวางหมดเลยครับ ไม่ให้ไปอ่ะ โอ้โหยิ่งพังครับ เข้าไปได้ไหมขอดึงก่อน ไม่น่าจะมีอะไรนะลองเข้าไปใหม่ครับ แตกถึงแค่นี้เหรอ เข้าไปใหม่ครับ รอบที่2แล้วนะ เหมือนไม่อยากได้ของขวัญนะครับ เสียงสะอื้นเหมือนแบบไม่อยากให้คุณปู่มา ไม่เห็นไหมบอก no กลับมา รอบที่3ครับ แตกเหมือนเดิม ไม่ให้ไปแล้วว่ะ แล้วเขาจะไปไหนได้อะ เอาคุณปู่ ไปไหนได้คุณปู่กลับเข้าบ้านเหรอ ไม่ไปก็ได้อะ แล้วยังไงล่ะ เฮ้ยลูก คุณปู่คุณย่าครับ เศร้าจัง ออกหลังบ้านออกทางนี้ ได้แล้วครับ18แล้วแปลว่าพี่อุ่นมีอันนึงที่ยังไม่ได้เก็บที่ต้องได้เป็นน้าครับ อย่าบอกนะว่าขาดอันนึง อ้อมมาด้านนี้เปิดประตูครับ มันไม่ได้เก็บเราแน่เลยพี่อุ่นถึงว่ามันจะให้เราเล่นอีกไง ไม่ได้เลยครับต้องเข้าไป ทางอื่นไม่เกิดเรื่องใช่ไหม โอ้พังหมดเลย พังหมดเลย เรียบร้อยครับ พังหมดเลยครับไม่เหลือเลย ทุกบ้าน โอ้โห เข้าประตูบานนี้ได้ไหม เข้าบานนี้ได้ไหม ไม่ได้ กลับมาที่เดิมครับ ไม่มีทางไปแล้ว เราก็อยากจะเอามาให้อีกนะ คุณปู่ แล้วมันจะเป็นยังไงต่อล่ะ ในกล่องมันคืออะไรครับ คุณสงสัยโอ้ย ตัวคุณปู่ก็โดนขีดแล้วครับ โอ้ยเสียงร้องโหยหวนมากเลยครับ